ครับวันที่สิบห้ามื้อค่ำนะครับ อื้อหือดำปึ๊ดมาเลย ไม่ ไม่ต้องสืบนะครับ เนื้อล้วนๆ เดี๋ยวผมไปเอาอ่าตัว แมงกะพรุนมาใส่ก่อนนะครับ มื้อนี้ต้องได้ตัวช่วยนะครับ แมงกะพรุนนะฮะ ในซอสซาซิมินะ น้ำมันงานะครับ กิมจิมาช่วยนะฮะ นะครับ มื้อสุดท้ายของวันที่สิบห้านะครับ ลุ้นอยู่แล้วว่าอาจจะมาเป็นเนื้อเรียบร้อยครับ เนื้อ อืม แต่แมงกะพรุนราด อ่า ตัวน้ำมันงากับตัวงาเข้าไปอร่อยครับ นะฮะ ลองเนื้อก่อนนะครับ ไปไหวไหมอ่ะ อืม ไม่ไหว อื้อหือ ขนาดเอากิมจิตัดไม่ได้ครับ กัดเข้าไปในปากมันมีกลิ่นเนื้อฮะ ไม่รอด ไม่รอด นะครับ ทานแมงกะพรุนไปครับ ผมชิมนะฮะ ถ้าไม่ใส่ตัวน้ำมันงา ไม่ใส่งาเนี่ย มันจะจืดๆ ไม่มีรสชาติครับ อืม อืม เค็ม เหมือนรสชาติมันอยู่ในน้ำมันงาฮะ ส่วนเนี้ยผมไปไม่ไหวจริงๆครับ ขนาดลองแครอทในซอสที่มีเนื้อยังได้กลิ่นเลยฮะ ว่าจะเป็นสายเนื้อไปตะเวนกินเนื้อ ไม่ได้แล้วครับ ไม่รอดครับ อื้อหือ เค็มปี๋เลย เราดีได้กิมจิและแมงกะพรุนช่วยนะครับ นะครับ หมอแม่โทรมานะครับ ถามนู่นถามนี่นะ อืม ผมว่าตัวงาที่ผมโรยมันเหมือนมีผงปรุงรส มีเกลือ มีอะไรด้วย มันถึงเค็มตรงนี้ฮะ ก็จะว่าเป็นน้ำมันงา มันไม่น่าจะเค็ม อืม ใช่เลย ในผงที่ผงโรย ผมโรยเนี่ยแหละ อืม เค็มปี มันเหมือนผงคนอร์ฮะ นึกออกแล้ว เค็มๆแบบนั้นเลย วันที่สิบห้ามื้อสุดท้ายครับ จะข้ามวันไปแล้วนะฮะ ในวันที่หกผมก็จะเหลืออีกห้าวัน สไปซ์เลมอนนี่ไม่ได้เรื่องเลยฮะ ไม่อร่อย ที่จริงน้ำกระป๋องอร่อย เวลาผมไปทานอาหารผมจะกินไอ้ตัวครีมโซดาเขานะฮะ มันจะมีชเวฟกับไอ้ยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้ละนะเป็นครีมโซดาอร่อย แมงกะพรุนกับกิมจินี่ช่วยชีวิตไว้จริงๆ อืม หมดครับ ไม่ใช่ข้าวหมดนะ กลับหมด ข้าวเหลือประมาณนี้อยู่นะครับ ครึ่งหนึ่งเลยมั้ง นะครับ ไม่ไหวแล้วจ้ะ เนื้อก็ไม่อยากจะทานนะฮะ ได้กลิ่นแล้วไม่สบายใจ มันไม่อร่อยฮะ จบไปอีกมื้อหนึ่งแบบ ก่อยๆแย่ๆนะครับ ถ้าไม่ได้ตัวช่วยนี่ลำบากเลยนะฮะ ก็ หมดแล้วครับ วันนี้วันที่ สิบห้า ที่กักตัวนะครับ วันที่ สิบสอง ตรุษจีนนะ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ หนึ่งประสบการณ์ชีวิตครับ ที่ต้องมาอยู่กักตัว เหงาๆคนเดียวตรุษจีนปีนี้นะฮะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้กลับไปเยี่ยมบ้านญาติที่จีนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปละ ปีหน้าต้องกลับไปแก้ตัวนะ กลับไปเล่นกับหลานเฉียวเป่านะฮะ น่าจะโตแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ฝากไลค์แชร์ Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกัน พรุ่งนี้ครับ วันที่ สิบหก ใกล้ได้ออกแล้วจ้ะ บายครับ Good night วันนี้